สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ ความเห็นกฤษฎีกามัดอิ๊งค์ดิ้นไม่หลุดค่ะตั้งหมอเลี้ยบโผล่อีกถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนั่งประธานกรรมการ Soft Power ค่ะ คุณพิชิตค่ะได้ชวนตั้งข้อสังเกตกรณีของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีค่ะโดยบอกว่ารัดแน่นกว่าเดิมค่ะกรณีณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอาจขาดคุณสมบัตินั้นก็น่าสนใจค่ะเลขากฤษฎีกาท่านก็บอกให้กลับมาศึกษาการตีความซึ่งกฤษฎีกาเคยตีความไว้แล้วนะอีกกรณีก็คือของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีค่ะซึ่งถูกตัดสิทธิ์ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะเช่นเดียวกันนะอันนี้เนี่ยเข้าข่ายชัดเจนค่ะ คุณพิชิตค่ะยังได้ตั้งข้อสังเกตนะคะบอกว่าเทียบกับกรณีของนายกิติรัตน์ ณ ระนองค่ะเหตุเพราะ 1 นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีก็มีตำแหน่งรองประธานที่ปรึกษาด้านนโยบายของนายกรัฐมนตรีค่ะ 2 ประธานคณะกรรมการพัฒนาการ Soft Power แห่งชาติ 3 กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power แห่งชาติที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกเป็นประธานค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2568 ค่ะนายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าต้องได้พิสูจน์กฤษฎีกาตีความ3คณะบอกว่าที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งทางการเมืองแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีตั้งณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นบุคคลที่ถูกตัดสิทธิ์ห้ามมีตำแหน่งทางการเมืองอ้าวแบบนี้ก็มาในลักษณะพิชิตชื่นบานที่พาเศรษฐาทวีสินหลุดตำแหน่งไปด้วยสิครับนอกจากนี้ค่ะนายพิชิตนะยังได้โพสต์ข้อความต่อด้วยนะบอกว่าพิชิตชื่นบานโมเดลค่ะแพทองธารออกคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 348/2567 เรื่องแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะลำดับที่ 2 นายณัฐวุฒิใสยเกื้อประกาศณวันที่ 4 ตุลาคม 2567 ลงชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะข้อเท็จจริงก็คือ 1 ค่ะนายณัฐวุฒิใสยเกื้อถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปียังไม่หมดอายุความ 2 นายกตั้งนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีตามคำสั่งข้างต้นประเด็นพิจารณาค่ะ 1 นายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปีสามารถรับตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ 2 ตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งทางการเมืองนะหรือไม่นะประเด็นนี้เนี่ยกฤษฎีกาตีความ3คณะว่าที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งทางการเมืองนะคะ3เมื่อตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งทางการเมืองกรณีของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อก็จะเข้าข้อห้ามไม่มีคุณสมบัติในการรับตำแหน่งทางการเมืองเหมือนกรณีนายพิชิตชื่นบานใช่หรือไม่ 4 เมื่อเข้าข่ายไม่มีคุณสมบัติก็จะทำให้นางสาวแพทองธารชินวัตรผู้ตั้งหลุดจากตำแหน่งเหมือนนายเศรษฐาทวีสินใช่หรือไม่นะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่ถกเถียงกันในสังคมนะเรื่องของตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีค่ะกรณีของนายกิติรัตน์ ณ ระนองค่ะโดยคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทำหนังสือตอบคำถามของนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะที่สอบถามเรื่องของคุณสมบัติของนายกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเสนอชื่อจากคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะโดยคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะได้ระบุชัดว่าแม้ว่านายกิติรัตน์จะดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองในตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและไม่รับเงินเดือนแต่ตำแหน่งนี้ค่ะเท่ากับตำแหน่งทางการเมืองทำให้มีความสุ่มเสี่ยงที่ขาดคุณสมบัตินั่นเองค่ะทั้งนี้ค่ะก็มีการอธิบายด้วยว่าในความเข้าใจของสังคมที่ระบุว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนักการเมืองเป็นการตีความจากการอธิบายของดร.วิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีเท่านั้นค่ะแต่เมื่อดูจากข้อกฎหมายแล้วก็ตำแหน่งนี้เท่ากับเป็นนักการเมืองนะซึ่งปัจจุบันนายกิติรัตน์ค่ะก็หลุดจากตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติไปแล้วเช่นกันค่ะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 13 มกราคมที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนายปกรณ์ นิลประพันธ์ค่ะเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้กล่าวถึงกรณีของการตั้งข้อสังเกตนะคะการแต่งตั้งนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีค่ะสามารถทำได้หรือไม่คะเนื่องจากนายณัฐวุฒิเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปี ซึ่งท่านก็ได้บอกนะคะบอกว่ากฤษฎีกาเนี่ยได้วินิจฉัยไปแล้วนะขอให้สื่อไปศึกษาดูความเห็นว่าตรงตามที่มีการวินิจฉัยไว้แล้วหรือไม่ค่ะแต่ล่าสุดค่ะทางคุณพิชิตค่ะก็ได้ชวนตั้งข้อสังเกตในอีกประเด็นหนึ่งค่ะกรณีของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีโดยบอกว่ารัดแน่นกว่าเดิมค่ะกรณีนายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีอาจขาดคุณสมบัตินั้นก็น่าสนใจเลขากฤษฎีกาท่านก็บอกให้กลับมาศึกษาการตีความซึ่งกฤษฎีกาค่ะเคยตีความไว้แล้วนั้นก็อีกกรณีหนึ่งแล้วก็น่าจะหลายกรณีนะเมื่อเทียบเคียงกับการตีความของกฤษฎีกาเทียบเคียงกับกรณีของนายกิติรัตน์ ณ ระนองมีลักษณะตีความคล้ายกันเป๊ะๆนะนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีค่ะซึ่งถูกตัดสิทธิ์ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นเดียวกันค่ะก็เข้าข่ายชัดเจนเมื่อเทียบกับกรณีนายกิติรัตน์ ณ ระนองนะเหตุเพราะ 1 นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีก็มีตำแหน่งรองประธานที่ปรึกษาด้านนโยบายของนายกรัฐมนตรี 2. ประธานคณะกรรมการพัฒนาการ Soft Power แห่งชาตินะคะแล้วก็ 3 กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power แห่งชาติที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกเป็นประธานค่ะเมื่อเทียบเคียงกับกรณีนายกิติรัตน์ ณ ระนองค่ะเมื่อครั้งเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและยังรับตำแหน่งประธานกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยด้วยซึ่งประธานกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยนั้นเป็นตำแหน่งที่กฤษฎีกาตีความว่าเป็นตำแหน่งที่มีลักษณะควบคุมบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามนโยบายสำคัญนั่นเองค่ะเมื่อมาเทียบเคียงกับกรณีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีแล้วเนี่ยตำแหน่งที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรมอบให้ในข้อ 2 และก็ข้อ 3 ที่เขียนมาตอนต้นเนี่ยเหมือนกับกรณีของนายกิติรัตน์ ณ ระนองค่ะที่ได้รับมอบหมายชัดเจนนะเช่นนี้เนี่ยนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีนะคือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองดังนั้นนางสาวแพทองธารชินวัตรมีสิทธิ์หลุดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแน่นอนค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ